มาสู่ topic ต่อไปกันเลยนะคะ topic นี้เขาเรียกว่าสี่แรงกระตุ้นนะคะสี่แรงเด้าเอ้ยสี่แรงกระตุ้นนะคะ ถูกแล้วนะคะสี่แรงกระตุ้นลูกค้านั่นเองนะคะเขาเรียกว่าหรือเป็น topic ง่ายๆจริงๆ คือแบบไม่อยากให้แบบ เป็นหัวข้อที่น่าเรียนรู้อ่ะเรียนรู้นะคะ เรียนรู้มากๆนะคะ เอาไปใช้ได้จริงกับทุก ไม่ว่าจะเป็นอาชีพการงานความรักทุกสิ่งอย่างนะคะ จะเป็นหมอเดาอยู่แล้วเอ้ยหมอดูอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นแล้วสี่แรงกระตุ้นกระตุ้นใครนะคะ ในงานของเราใช้ในการกระตุ้นลูกค้านะคะ ดังนั้นเขาบอกว่าไม่หัวข้อของพี่เอนี่นะ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็จงทำคุณใส่ใส่เขาไปเลย เอาไม่ใช่นะคะใส่ลูกค้าไปเลยนะคะสี่แรงเหมือนกันนะคะ เล่ห์กลมนต์คาถานะคะ เดี๋ยวพี่เอจะสอนร่ายมนต์แล้วกันนะคะ ว่าสี่แรงกระตุ้น นะคะทำไมต้องเรียนเรียนไปเพื่ออะไรนะคะ เพื่อ การทำให้สิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยมีค่ามาก ขึ้นนะคะ มากขึ้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ วัตถุประสงค์ในการเรียนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้ใครรู้ไหมให้กับตัวเราเออนอกจากห้าขั้นตอนที่พี่เอสอนไปแล้ว ลองย้อนกลับไปดู อี พี ที่แล้วนะคะห้าขั้นตอนมีอะไรบ้าง แต่เขาเรียกว่ามันเป็นหัวข้อของเสน่ห์นะคะเสน่ห์หายาแฝดมากเลยนะคะนะคะ ว่าเรามีไหมเรา recheck อีกนะคะห้าขั้นตอน แล้วเรามา recheck สี่แรงกระตุ้น เราได้กระตุ้นลูกค้าหรือยัง วันนี้ถ้าสัญพี่เหมือนเหมือนพี่เอบอกว่าก่อนปิดการขายคุณต้อง recheck สัญญาณถูกไหม แล้วคุณจะใช้อะไรในการ recheck สัญญาณ นี่ไงสี่แรงกระตุ้นนั่นเองนะคะ เอาไปใช้ได้เลยนะคะ ดังนั้นสี่แรงกระตุ้นลูกค้าคุณจะใช้อะไรบ้างนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆกระตุ้นอะไรนะคะ ทุกรูปแบบในการเขาเรียกว่าการตลาดณปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าคุณจะเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นหรือไปบิ๊กซีโลตัสไปซื้อของนะคะเขากระตุ้นคุณนะ ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม ทางตรงก็ยังเช่นแบบเหมือนมี เอ็ม ซี มาพีมาช่วงอะไร ช่วงอะไร ช่วงนาทีทองต้องซื้อตอนนี้เดี๋ยวนี้ถ้าไม่ซื้อตอนนี้เดี๋ยวนี้ มันจะกลายเป็นโปรโมชั่นปกติหรือราคาปกติ แต่ถ้าซื้อนาทีนี้หนึ่งนาทีคุณจะได้ราคา โปรโมชั่นนั่นเอง นี่เขาเรียกว่านาทีทองเหมือนกันนี่เขากระตุ้นทางอ้อมนะ หรือถ้าวันนี้คุณเข้าบิ๊กซีโลตัสเซเว่นต่างๆ วันนี้คุณก็จะไปเจอในรูปแบบของอะไร กระตุ้นทางอ้อมก็มีนะ ก็สองชิ้นถูกกว่านั่นนี่นู่นถูกไหม หรือซื้อสองแถมหนึ่งตอนแรกจะมาซื้อหนึ่งชิ้น กลายเป็นว่าฉันได้สามชิ้น เอาไปทำอะไร ไปสาตุนไว้ก่อน เพราะซื้อสามชิ้น ซื้อสองแถมหนึ่งนี่ก็เป็นการตลาดคุณเป็นเหยื่อการตลาดหรือเปล่า แต่วันนี้นะคะ ทุกอาชีพหรือแม้กระทั่งทุกงานทุกการตลาดเราก็จะมีเรื่องของวิธีการเทคนิคด้วยบอกเทคนิคการพูด present เวลา present สินค้าไม่ว่าจะเป็นตอนนี้เราทำในเรื่องเราทำในเรื่องของ beauty ความสวยความงามสินค้าโปรโมชั่นการตลาดต้องมีแล้วเรามีแล้วหรือยังเราเรามา recheck กันดูดีกว่า โอเคไหมมาเข้าสู่หัวข้อสี่แรงกระตุ้น ในส่วนของข้อแรกเลย how to วิธีการข้อหนึ่งก็คือเดี๋ยวเรามา recheck นะข้อหนึ่งเขาเรียกว่าการ หวังผลนะคะเราไม่ได้ไปหวังผลกับลูกค้านะแต่ผลประโยชน์ที่เราเขาเรียกว่าข้อหนึ่งก็คือหวังผลผลประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับมีอะไรบ้างเขาเรียกว่าโปรโมชั่นคุณต้องจดจำโปรโมชั่นของคุณว่าสินค้าซื้อเซตนี้คุ้มกว่าโปรโมชั่นจากราคาเท่านี้คือให้คุณอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นคุณแนะนำเซตนี้สี่ตัวแล้วกันปกติถ้าขายชิ้นเดียวก็ได้หนึ่งชิ้นใช่ไหมถ้าขายเป็นเซตมันก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มประสิทธิผลผลลัพธ์ในการทำงานได้ดีดังนั้นคือคุณรวมราคาเต็มไปเลยนะคะรวมราคาเต็มเสร็จปุ๊บคุณจับราคาลดเหลือเท่าไหร่อันนั้นคือถ้าวันนี้ลูกค้าซื้อตอนนี้นะคะก็คือจะได้ราคาโปรโมชั่น จากเท่านี้ ห้าพัน เหลือ สามพัน ลดไปเลยอีก สองพัน บาทนะคะแล้วอะไรอีกข้อสองก็คือเน้นในเรื่องของการสะสมแต้มนะคะสะสมแต้มได้กับในร้านลูกค้ามีบัตรสมาชิกวัตสันตั้งแต่คุณถามปิดการขายและอันนี้คือผลประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับนั่นคือคุณขอบัตรสมาชิกวัตสันเขาหรือขอบัตรเครดิตรูดได้ไม่ชาร์จที่สำคัญบัตรเครดิตนะบางคนไม่ชอบใช้เงินสดเพราะอะไรเพราะว่าเขาอยากสะสมแต้มในบัตรเครดิตของเขาแต้มเนี่ยมันสามารถเอาไปใช้ได้หลายอย่างบางคนก็คือตัดบัตรเสร็จก็คือตัดบัตรเครดิตได้ไหมรูดได้ไหมบอกบอกลูกค้าด้วยว่ามันไม่ชาร์จเพราะบางคนกลัวการชาร์จก็เลยไม่รูดการที่ลูกค้ารูดบัตรมันจะทำให้อะไรคุณสามารถปิดเซ็ตใหญ่ได้เลยแต่ถ้าเป็นเงินสดอะลูกค้าหยิบแบงค์พันมาสามใบลูกค้าจะรู้สึกว่าจะนี้ฉันใช้เงินไปเยอะมากเลยนะแต่ถ้ารูดบัตรเนี่ยหมื่นหนึ่งลูกค้ายังไม่รู้สึกอะไรเลยนะดังนั้นคือคุณก็คือ ให้ลูกค้าลูกค้าสะดวกเป็นเงินสดหรือบัตรเครดิตแต่หลักๆคืออยากให้ลูกค้าโอน iBanking กับรูดบัตรเครดิตนั่นเองโอเคไหมนะคะอันนี้เขาเรียกว่าผลประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับสะสมแต้มกับร้านวสันต์สะสมแต้มกับแบรนด์เราก็ได้แล้วก็ถ้ารูดบัตรเครดิตก็คือสามารถอะไรสะสมแต้มในในบัตรลูกค้าได้ด้วยใช้อะไรเครดิตก็คือ Mastercard ก็ได้ Visa ก็ได้ทุกอย่างเลยนะคะร้านวสันต์ตอนนี้หรือ โอนจ่ายก็ได้นะคะประมาณนี้อันนี้คือผลประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับโปรโมชั่นมีเซตนี้ซื้อครบเท่านี้แถมตัวไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะคะคุณก็ต้องจำโปรโมชั่นของแถมโปรโมชั่นลดราคาอันนี้คือต้องบอกลูกค้าทั้งหมดหลังจากที่คุณปิดการขายนะคะปิดการขายคุณก็ต้องพูดในเรื่องของการกระตุ้น ลูกค้าก่อนที่จะใช้คำพูดในการพาลูกค้าไปเข้าเครื่องนะคะอ่ะข้อสองอันนี้สำคัญถ้าคนที่แบบเฮ้ยหนูขี้เกียจ present ของแถมมาพี่ทำไงหรือแบบฉันไม่อยากจะแบบโปรโมชั่นอะไรเยอะแยะข้อสองอันนี้สำคัญเพราะลูกค้าบางคนเขาก็ไม่ได้อยากได้ของแถมนะแต่เขาอยากของอยากได้ของที่มีคุณภาพนะคะเราก็ไม่ต้องไป present ของแถมเสียเวลาด้วยนะคะถ้าของดีไม่จำเป็นต้องแถมก็ได้นะคะข้อสองก็คือถ้าใครข้อหนึ่งก็ไม่ต้องใช้ข้อสองหรือจะใช้ท่อนทั้งข้อหนึ่งและข้อสองไปด้วยคุณก็จะแบบดูแบบ เป๊ะปังอลังเวอร์นะคะข้อสองคืออะไรข้อสองเขาเรียกว่าการสร้างความสูญเสียสูญเสียการสร้างความสูญเสียให้ใครให้ลูกค้านะคะง่ายๆเขาเรียกว่า ทุกคนกลัวเสียผลประโยชน์หมดแหละ ในส่วนที่ตนควรที่แบบจะได้รับนึกออกปะเออยกตัวอย่างเช่น ลูกค้าถามว่า ถ้าพี่ซื้อสิ้นเดือนได้ไหมสมมติว่าตอนนี้ลูกค้าวันที่ยี่สิบแล้วรอสิ้นเดือนก่อนค่อยมาซื้อ หรืออย่างเงี้ยเราควรบอกลูกค้าว่าไง ได้ค่ะได้ไหมก็ได้นะ แต่มันไม่มันมันไม่ได้อะได้อยู่แบบว่าไม่ได้นะคะโอเค ดังนั้นคุณต้องบอกลูกค้าว่า โปรนี้มีแค่ตอนนี้เดี๋ยวนี้ทุกนาทีเป็นนาทีทอง เหมือนแบบเวลา เอ็ม ซี ขึ้นโฟนใหม่เขาบอกไง หมดภายในห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาโปรเป็นโปรปกติอย่างเงี้ยลูกค้าตัดสินใจที่จะซื้อเลยเดี๋ยวนั้นไหม ใช่ถูกต้องค่ะต้องให้ซื้อเดี๋ยวนั้นตอนนี้เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แบบหูรอสิ้นเดือน ลูกค้าไม่มาซื้อหรอกค่ะเชื่อพี่นะคะคุณหลอกโดนหลอกแล้วแหละโดนหลอกดาวแล้วล่ะลูกค้าไม่ซื้อแบรนด์เราก็ไปซื้อแบรนด์อื่นอยู่ดีจำไว้คำคอนเซ็ปต์พี่นะไม่ซื้อแบรนด์เราเขาก็ไปซื้อแบรนด์อื่นอยู่ดีนะคะดังนั้นสร้างความสูญเสียให้ลูกค้าเยอะๆเพราะทุกคนเฮ้ยถ้าพี่มาซื้อตอนสิ้นเดือนพี่ไม่ได้ราคาไม่ได้ของแถมโปรนี้นะ ไม่ได้ราคาโปรนี้ด้วยนะคะสะสมแต้มกับร้านวสันต์วันนี้คะแนนคูณสิบเท่าน่ะ อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ก็คืออันนี้คือสร้างความสูญเสียลูกค้าเยอะๆก็ได้ต้องซื้อตอนนี้เดี๋ยวนี้โปรมีแค่วันนี้วันเดียวนะคะแล้วน้องเรามาทุกวันไหมหนูมาวันนี้วันเดียวถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ประจำร้านนั้นก็แล้วแต่คุณต้องบอกว่าหนูมาวันนี้วันเดียวร่วมโปรกับร้านวัดสัน มาสู่ข้อที่สามนะคะข้อที่สามก็คือในเรื่องของไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการสร้างความไม่แตกต่าง นะคะการสร้างความไม่แตกต่างหมายถึงยังไงก็คือหนึ่งถ้ามีหนึ่งคนซื้อกลุ่มหนึ่งซื้อหรือมันต้องไม่ใช่คนชั้นคนแรกที่เป็นเป็นคนที่เสี่ยงในการซื้ออ่ะเขาเรียกว่าอะไรเหมือนวันนี้ถ้ามีสินค้าที่เซลล์ใหญ่ๆเลยใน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 ห้างร้านนะคะมันคนนั้นก็ซื้อคนนี้ก็ซื้อเรารู้สึกอยากอยากไปดูไหมว่ามันมีโปรอะไรวะทั้งทั้งที่มันก็อาจจะเป็นโปรปกติแต่ว่าอย่างนี้เวลาเราไปอยู่หน้าร้านนะคะสร้างความไม่แตกต่างเนี่ยมันจะมีได้หลายรูปแบบหรืออย่างเช่นเนี่ยค่ะลูกค้าเนี่ยอาจจะเป็น present จากโทรศัพท์เราก็ได้หรือเป็นแฟ้ม present ว่าเนี่ยมีลูกค้าใช้จริงแล้วใช้ดีในเคสแต่ละเคสที่มันตรงกับปัญหาผิวของลูกค้าเนี่ยลูกค้าเซตฝ้านี่ลูกค้าใช้ไปประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ฝ้ามันจะจางลง อ่ะเซตสิวถ้าลูกค้าเป็นสิวเราอาจจะให้ present ดู before after เขาเรียกว่ารีวิวก็ได้นะเขาเรียกว่าเป็นการสร้างความไม่แตกต่างว่าเฮ้ยเนี่ยน้องที่เขาผิวแพ้ง่ายกว่าคุณอะ ลูกค้าแพ้ง่ายว่าอ่ะเพราะว่าแพ้ง่ายเจอแพ้ยากง่ายกว่าหรือตัวเราเองก็ได้ present ตัวเราว่าตัวเราก็แพ้ง่าย นะคะหนูก็เป็นคนแพ้ง่ายกับพี่นะคะเนี่ยหนูใช้หนูรู้สึกว่ามันดีขึ้นมาเลยนะสร้างความไม่แตกต่างกับตัวเราเออว่าลูกค้าคะเออมั่นใจในตัวเรามั่นใจในตัวแบรนด์แหละแต่ลูกค้าจะมั่นใจไหมก็คือขึ้นอยู่กับการสร้างความไม่แตกต่างเนี่ยพี่เมื่อกี้เขาซื้อไปเซตหนึ่งเนี่ยเขาใช้ประจำเลยลูกค้าประจำลูกค้าจะตัดสินใจในการซื้อง่ายขึ้นนะคะอ่ะข้อที่สี่ นะคะเขาเรียกว่าการอันนี้ก็สำคัญมากเลยนะเขาเรียกว่าการสร้างความรู้สึกเร่งด่วนนะคะเร่งด่วนในเรื่องของการรีบปิดรีบเปิดลูกค้าคนต่อไปเขาเรียกว่าเร่งรีบรีบปิดการปิดการขายต้องรีบแบบดำเนินการลูกค้ารับตัวนี้ไปเลยเนาะอันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเซตนี้เซตเดียวเซตสุดท้ายแล้วนะคะหมดแล้วหมดเลยหนูได้มาแค่อ่ะอย่างเช่นหนูมาสิบเซตตอนนี้เหลือขายไปแล้วอ่ะแนะนำไปแล้วเก้าเซตหนูอาจจะยังไม่ได้เปิดบิลก็ได้นะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราบอกว่าอะไร เออลูกค้ารับไปแล้วเก้าเซตเหลือเซตนี้เซตสุดท้ายเร่งรีบไหมรีบปิดรีบเปิดลูกค้าคนต่อไปก็คือเขาก็ต้องรับแหละมันเป็นการสร้างความสูญเสียบวกกับอะไรสร้างความรู้สึกเร่งด่วนลูกค้ารับไปเลยตัวนี้เมื่อกี้ลูกค้าบอกจะกลับมา แต่ถ้าหนูบอกเขาไปแล้วว่าถ้าสมมติว่าลูกค้ามันมีคนที่เขาจะรับไปตอนนี้คือหนูก็ต้องให้เขาก่อนใคร ซื้อก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนเร่งด่วนในเรื่องของการปิด การขายและคุณจะได้ไปอะไร present ลูกค้าคนต่อไปจะได้ไม่ต้องเสียเวลานั่นเองนะคะเอา topic ของพี่ไปลองใช้ดูนะคะในเรื่องของสี่แรงกระตุ้นมีอะไรบ้างคุณอีกทีหนึ่งก็คือ หนึ่ง ผลประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับ สอง การสร้างความสูญเสียให้ ลูกค้าแล้วก็สร้างความไม่แตกต่างคือ present ว่าเออเราเองก็ใช้แล้วรู้สึกว่ามันใช้ดียังไงหรือลูกค้าเซตนี้ใช้ดีใครๆก็ใช้รีวิวต่างๆสุดท้ายคืออะไรเร่งรีบปิดรีบเปิดลูกค้าคนต่อไปนะคะประมาณนี้ถ้าหนูเอาเรื่องทุกนะคะเรื่องนี้ไปใช้สี่แรงกระตุ้นพี่เชื่อว่าอะไร เพิ่มประสิทธิภาพให้กับตัวเราเองแล้วก็ประสิทธิผลในการทำงานนะคะและแน่นอนก็คือจะสร้างยอดขายเพิ่มมากขึ้นได้อย่างแน่นอนโอเคไหมนะคะก็ไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยกล <laughs> ไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถาสีแรงกระตุ้นไปใช้ด้วยนะคะก็ฝากไว้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ติดตามด้วย